สวัสดีครับผมโก้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Heart Level Ruler ว่าทำมาจากวัสดุอะไรแล้ว อุปกรณ์และเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม โดยจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยหลักๆอยู่ 7 ข้อเนาะว่ามีอุปกรณ์แล้วก็มีโครงสร้างหลักอะไรบ้างนะครับ ข้อ 1 เลยนะครับ โครงสร้างหลักพื้นฐานที่เราใช้ในการ ผลิต อุปกรณ์ตัวนี้นะครับนะเราใช้พลาสติกชนิด PLA นะครับซึ่งพลาสติกชนิดนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับ PLA ย่อมาจากอะไร PLA ย่อมาจาก Polyacetic Acid นะครับผมซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแทรกคลิปเข้าไปในคลิปนี้ด้วยนะครับว่า วิธีการผลิตโครงสร้างนี้เราผลิตกันแบบไหนโดยเราออกแบบ โครงสร้าง3มิติออกมาเป็นกล่องเป็นอุปกรณ์ชนิดนี้แล้วมาประกอบนะครับเสร็จแล้วเราค่อยเอา ไฟล์นั้นอะมาปริ้น ออกมาให้เป็นโมเดล3มิติ นะครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับผมอุปกรณ์ เซ็นเซอร์ตัวต่อไปนะครับก็คือ ข้อ 2 ก็คือหน้าจอ นะครับผมหน้าจอเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ หน้าจอ ตัวนี้เขาเรียกว่า หน้าจอชนิด OLED นะครับ ความละเอียดของหน้าจอนี้ อยู่ที่128 x 64 พิกเซล นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อไปข้อ 3 นะครับก็คือตัวนี้เลยเนาะ สวิตช์เปิดปิด นะครับสวิตช์เปิดปิดของเราเนี่ยมีอยู่2ตัว นะครับ ตัวแรกเลยก็คือสวิตช์ตัวสีดำ ตัวนี้ทำหน้าที่เปิดแล้วก็ปิดอุปกรณ์ ปิดแล้วนะครับเปิดอีกทีหนึ่งแล้วเปิดอุปกรณ์ นะครับส่วนสวิตช์ตัวที่2คือสวิตช์ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่กดเลือกเมนู กดเลือกค่าต่างๆกดรีเซ็ตเครื่อง นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อไป นะครับเป็นอุปกรณ์ตัวที่4นะเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู อยู่ด้านข้างฝั่งนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ไอตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวโอเคให้มันตรงนิดนึงไอตัวนี้ก็คือ จุดชาร์จแบตเตอรี่ นะครับซึ่งอุปกรณ์ของเรานี่มีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้ ในเครื่องนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิด ลิเธียมโพลิเมอร์ขนาดความจุ 800 มิลลิแอมแปร์ นะครับผมวิธีการชาร์จของเราก็คือนี่ลองมองใกล้ๆดูเห็นไหมเนาะนี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ของเราก็คือนี่หัวเสียบตัวนี้นี่คุ้นๆไหมครับมันคือหัวเสียบอะไร ใช่ครับผมมันคือหัวเสียบของที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือของเรานี่แหละ นะครับผม อะแดปเตอร์5โวลต์นะครับกับสายไมโคร USB ชาร์จ นะครับใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ8ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ1ครั้ง นะครับชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพลิกนะครับ มันจะอยู่ด้านล่าง นะครับของอุปกรณ์ตัวต่อไปของเราเลยนะครับก็คืออุปกรณ์ข้อ5เนาะก็คืออุปกรณ์ตัว วัดระยะทาง ว่า Heart Level Ruler ของเราเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นนี่กี่เซนติเมตร นะครับตรงนี้ผมจะซูมให้ดู นะครับก็คือตัว กลมๆ2ตัวนี้ นะครับสำคัญเลย นะครับตัวกลมๆ2ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตะข่ายอยู่ข้างใน ห้ามทำให้ตะข่ายนี่บุ๋มเข้าไปข้างในนะครับมิฉะนั้นเดี๋ยวเซ็นเซอร์จะใช้ไม่ได้ นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับในเครื่องนี้นะครับก็คือ ข้อที่6นะก็คือหลอดเลเซอร์ หลอดเลเซอร์ของเรามีอยู่3หลอด นะครับหลอดแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือหลอดนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูคือหลอดนี้ หลอดนี้นะครับหลอดนี้มีหน้าที่อะไร หลอดนี้มีหน้าที่บ่งบอกให้เรารู้ว่า พื้นนะมีสิ่งกีดขวางหรือไม่ถ้ามีสิ่งกีดขวางนี่ให้เราหันหัวหลอดเลเซอร์ ให้ตรงกับพื้นเท่านั้นนะครับขณะ calibrate นะครับขณะ calibrate ให้หลอดเลเซอร์ อยู่ตรงกับพื้นเท่านั้นห้ามมีสิ่งกีดขวางสิ่งกีดขวางของเราเช่นอะไรบ้างเท้าของผู้ calibrate นี่คือสิ่งกีดขวางนะครับ หรือ ล้อของหัวเตียง หรือ ล้อของเสาน้ำเกลือนี่คือสิ่งกีดขวาง นะครับห้ามให้หลอดเลเซอร์โดนสิ่งกีดขวางเหล่านี้นะครับมิฉะนั้นค่าที่เราวัดได้ จะไม่เที่ยงตรง นะครับหลอดต่อไปนะครับ ก็คือหลอดนี้ หลอดเลเซอร์หลอดนี้นะครับ หลอดเลเซอร์หลอดนี้ก็คือหลอดที่ใช้บอกตำแหน่งของ mid chest นั่นแหละ นะครับ วิธีการใช้ไม่ยากครับ เพียงแค่เราหมุนเห็นไหม หมุนซ้ายหมุนขวาเลเซอร์ก็จะกวาด เพื่อหาตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ ส่วนหลอดเลเซอร์ถัดไปก็คือหลอดนี้ หลอดนี้นะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนกันอย่างที่ผมว่าอาจจะบางนิดนึงนะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววิธีการสาธิตเดี๋ยวค่อยว่ากัน วิธีการใช้ก็คือก็หมุนเหมือนกันครับ หมุนหมุนเพื่อหาตำแหน่งของ transducer ให้ตรงกับหลอดเลเซอร์ นะครับ เพราะว่าหลอดเลเซอร์2หลอดนี้ อยู่ในระนาบเดียวกันอยู่แล้ว เราหมุนยังไงมันก็ อยู่ในระนาบเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ต่อไป เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่7อุปกรณ์ชิ้นที่7เดี๋ยวผมจะพลิก ให้ดูด้านหน้า นะครับเดี๋ยวผม ซูมด้านบนนิดนึงโอเค อุปกรณ์ชิ้นที่7นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คืออุปกรณ์ ตัวเกาะกับเสาน้ำเกลือก็คือตัวนี้ นะครับ วิธีการใช้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ปากกาเมจิกนะครับ แทนเสาน้ำเกลือนะครับ นี่สมมตินี่เป็นเสาน้ำเกลือนะครับแล้วก็หมุน ลักษณะของอุปกรณ์ชิ้นนี้มันจะเป็นเกลียว นะครับ เกลียวใช้หมุนนี่ไงผมหมุนค่อยๆหมุน เพื่อให้เกาะอยู่กับเสาน้ำเกลือนี่อยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ด้านข้าง นะครับโอเคนะครับ แนะนำคือขณะ calibrate เครื่อง นะครับผมให้หมุนเกลียวนี่พอตึงมือเล็กน้อย นะครับนี่ให้หมุนเกลียวพอ ตึงมือเล็กน้อยเพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถ ยก หรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของอุปกรณ์นี้ของ Heart Level Ruler นี้ได้ง่ายสะดวก ขณะ calibrate เมื่อเรา calibrate เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาหมุน เกลียวให้มันตึงมือมากขึ้น นะครับ ก็เป็นการ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและเราสามารถ หมุน อุปกรณ์ให้รอบเสาน้ำเกลือได้นะครับขณะหมุนเราก็ต้องผ่อนเกลียวให้ ตึงมือเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอุปกรณ์บริเวณนี้นี่จะสึกหรอได้ง่าย นะครับ เบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปที่ใช้แนะนำโครงสร้างต่างๆแล้วก็เซ็นเซอร์ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อน ติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ